โจทย์บอกว่าจงวาด shear force diagram และ bending moment diagram ของคานนี้พร้อมทั้งหาโมเมนต์ดัดที่จุด B จากรูปเนี่ยก็จะเห็นว่าอันเนี้ยเป็นคานแบบ overhanging นะ โดยมีจุด A เนี่ยเป็น support แบบ hinge จุด B เป็น support แบบ roller แล้วตรงปลายคานตรงนี้เนี่ยก็จะมีแท่งเหล็กเนี่ยต่อไปอีก แล้วก็จะมีแรงกระทำที่ปลายตรงนี้ 12 กิโลนิวตันนะ เราก็จะไปหา reaction ที่จุด A แล้วก็จุด B กันเหมือนเดิมนะ มา free body ที่จุด A กันนะ จุด A เป็น support แบบ hinge ก็จะรับแรงตามแนวแกน 2 แรงก็คือ AY แล้วก็ AX แบบนี้ ที่จุด B ก็จะรับแรงตามแนวแกนแกนเดียวนะก็คือ BY และเราก็จะให้ตรงปลายคานเนี่ยเป็นจุด C หา reaction sigma fx เท่ากับ 0 จะได้ว่า ax ของเราเนี่ยมีค่าเท่ากับ 0 ต่อมา take moment รอบจุด A เหมือนเดิมนะ เพื่อหาแรง by sigma ma เท่ากับ 0 กำหนดให้ทิศทวนเข็มเป็นบวก จะได้ว่าแรง by คูณกับระยะ 5 ถูกไหม แล้วก็ลบด้วย 12 กิโลนิวตัน คูณกับระยะ 3 เมตร จับเท่ากับ 0 จะได้ว่า by ของเรามีค่าเท่ากับ 7.2 กิโลนิวตัน ต่อมา sigma fy เท่ากับ 0 จะได้ว่า ay บวก by เท่ากับ 0 ฉะนั้น ay ก็เลยเท่ากับลบ 7.2 กิโลนิวตัน ทีนี้เราก็จะมาตัด free body กันนะ ข้อนี้เนี่ยเราก็จะกลับไปตัดแบบซ้ายไปขวาเหมือนเดิมเนาะ โดยจะแบ่งออกเป็น 2 ช่วง ก็คือช่วงแรกเนี่ยคือช่วง AB นี่ ต่อมาเนี่ยก็คือช่วง B ไป C แบบนี้นะ อ่ะไปดูช่วงแรกกัน พิจารณาช่วง AB นะ เราก็จะวาดรูปออกมาเป็นแบบนี้เนาะ จากซ้ายไปขวาเราก็จะเริ่มต้นที่จุด A ตัดยังไม่ถึงจุด B เราจะให้ตรงนี้เป็นจุด O แล้วที่จุด O ก็จะมีแรงเฉือนกับโมเมนต์ดัดเกิดขึ้น และเราก็จะให้ระยะจาก A ไปจุด O เนี่ยเป็นระยะ x หน่วย เพราะว่าเราตัดจากซ้ายไปขวาแล้ว แล้ว x ของเราเนี่ยมันก็ต้องเลยจุด A มาแล้วก็คือต้องมากกว่า 0 แต่ว่ายังไม่ถึงจุด B ก็คือน้อยกว่า 5 เมตร จุด A ของเราก็จะมี reaction เนาะ AY กับ AX แบบนี้ ทีนี้เราก็ sigma fy เท่ากับ 0 จะได้ว่า ay ลบ v เท่ากับ 0 แรงเฉือนของเราก็เลยมีค่าเท่ากับลบ 7.2 กิโลนิวตัน ต่อไปก็ take moment รอบจุด O sigma mo เท่ากับ 0 กำหนดให้ทิศตามเข็มเป็นบวก เราก็จะได้ว่า ay คูณกับระยะ x เนาะ แล้วก็ลบด้วยโมเมนต์ดัดสีส้มเท่ากับ 0 โมเมนต์ดัดของเราก็เลยมีค่าเท่ากับลบ 7.2x ต่อไปเราก็จะพิจารณาช่วง BC กันบ้าง เราก็จะวาดรูปออกมาเป็นแบบนี้นะ อันนี้เนี่ยคือจุด A ถูกไหม เราตัดผ่านจุด B มาแล้ว แต่ว่าเรายังตัดไม่ถึงจุด C เราจะให้เป็นจุด O ซึ่งจุด O ก็จะมีแรงเฉือนกับโมเมนต์ดัดแบบนี้ เราก็จะให้ระยะ A ไป O เนี่ยเป็นระยะ x เหมือนเดิม โดยที่ x ของเราเนี่ยมันเลยจุด B มาแล้วใช่ไหม แสดงว่ามันเลย 5 เมตรมาแล้ว แต่ว่ามันยังไม่ถึงจุด C ก็คือยังไม่ถึง 10 เมตร แล้วก็จุด A ใช่ไหม ก็จะมี reaction ก็คือ AY แล้วก็ AX แบบนี้ จุด B ก็เป็น roller ก็มี BY เฉยๆ ที่เราหาไว้ตอนแรก ระยะเนี่ยจาก A ไป B เรารู้อยู่แล้วว่ามันคือ 5 เมตร แสดงว่าที่เหลือมันก็คือ x ลบ5เราก็จะหาแรงเฉือนกันต่อนะ ซิกมา fy เท่ากับ 0 จะได้ว่า ay บวก vy ลบด้วยแรงเฉือนเนี่ยเท่ากับ 0 แรงเฉือนของเราก็เลยมีค่าเท่ากับ 0 กิโลนิวตันเนาะ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันคือ 7.2 แล้วก็ตรงนี้คือลบ 7.2 มันหักล้างกันพอดี ทีนี้ก็ take moment รอบจุด O ซิกมา MO เท่ากับ 0 กำหนดให้ทิศตามเข็มเป็นบวก เราก็จะได้ว่า ay เนี่ยคูณระยะ x บวกด้วย by คูณกับระยะเท่าไหร่ x ลบ5ถูกไหม แล้วก็ลบออกด้วยโมเมนต์ดัดสีส้มเรา จับเท่ากับ 0 แสดงว่าโมเมนต์ดัดของเราเนี่ยจะมีค่าเท่ากับลบ36กิโลนิวตันคูณเมตรนะ ทีนี้เราก็จะมาวาดกราฟแรงเฉือนกับโมเมนต์ดัดกันนะ มาดูที่ช่วง AB กันก่อนเลย ช่วง AB แรงเฉือนของเรามีค่าเท่ากับลบ 7.2 กิโลนิวตันเนาะ มันก็จะเป็นกราฟเส้นตรงแบบนี้นะ อยู่ที่ลบ 7.2 กิโลนิวตัน พื้นที่ใต้กราฟเนี่ยก็ติดลบ ต่อมามาดูที่ช่วง BC แรงเฉือนของเรามีค่าเท่ากับ 0 กิโลนิวตัน แสดงว่ามันก็จะเป็นแบบนี้ ขนานกับเส้นนี้เลย ไม่มีพื้นที่ใต้กราฟ ทีนี้เราก็จะมาดูโมเมนต์ดัดกันนะ ช่วง AB โมเมนต์ดัดมีสมการเป็น m เท่ากับลบ 7.2x เราก็จะเอาจุดเริ่มต้นกับจุดสุดท้ายของช่วงเนี่ยไปแทน มันเริ่มต้นที่ x เท่ากับ 0 จบที่ x เท่ากับ 5 ที่ x เท่ากับ 0 เนี่ยโมเมนต์ดัดของเราเป็น 0 เนาะ แล้วพอเราเอา x เท่ากับ 5 ไปแทน โมเมนต์ดัดของเราก็จะได้เป็นลบ 36 กิโลนิวตันคูณเมตร เราก็เอาจุดไปพลอตบนกราฟใช่ไหมตรงนี้ก็คือ 0 แล้วก็ลบ 36 กิโลนิวตันคูณเมตรก็ประมาณนี้ แล้วก็จะเห็นว่าสมการของโมเมนต์ดัดช่วงนี้มันเป็นสมการเส้นตรงถูกไหม เราก็เอาเส้นตรงเนี่ยเชื่อมมา ต่อมาช่วง BC ช่วงสุดท้ายนะช่วง BC โมเมนต์ดัดของเราเนี่ยมีค่าเท่ากับลบ36กิโลนิวตันเป็นค่าคงที่นะ เราก็ทำเหมือนกราฟแรงเฉือนเลย ขีดเส้นตรงง่ายๆเราก็จะได้กราฟแรงเฉือนกับโมเมนต์ดัดออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้นะ ทีนี้เนี่ยโจทย์ก็ถามต่อว่าโมเมนต์ดัดที่จุด B เนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เราก็มาดูจุด B จุด B ของเราคือตรงนี้ถูกไหม เราก็จะไปดูที่กราฟโมเมนต์ดัดกัน นั่นก็คือระยะ 5 เมตร โมเมนต์ดัดของเรามีค่าเท่ากับลบ36 แสดงว่าโมเมนต์ดัดที่จุด B มีค่าเท่ากับลบ36